บ่เถียงไม่ต้องหามงวดเนี่ยวันที่หนึ่งได้แล้วได้แล้วเลย
ค่ะพ่อตาคะสวัสดีค่ะ
ตาสวัสดีครับ
ค่ะ ถามข่าวถามข่าวพ่อตามาเยี่ยมมายามอีกแล้วพ่อตาจ๊ะ
นี่บอกที่สุงวดบอก
อืม
มันห้องแห้งปวดถือกี่ดีเนาะ
ถึกอีหลีอืม
เด็ดเจ็บจริงแม่นบ่
ค่ะ
ถือกี่ดีบ่
ค่ะ
วันนี้ที่เรียนอีกตัวหนึง
ไม่
มักวิ่งบ่ซั่นเนาะ
อืม
มันวิ่งแล้วกันบ่
วิ่งตัวไหนตัวไหนวิ่ง
บ่บ่คือเก่าเด้
บ่อืม
จะฟ้าบอกคน
บ่
จะไกลบ่ซั่นบอก
เอ้า
มักวิ่งบ่
มักเมื่อยนี่ตัวเดียวนี่บ่เป็นหยัง
วิ่งตัวเดียวก็ได้
อืม
มื้อนี้คัก
แม่นบ่
เอาอยู่บ่
เอาแล้วเนาะ
มื้อนี้อยากบอกอยู่มันมีแนวบ่ให้บอก มีผีบ่ให้บอกมีผีบ่ให้บอก มันฉุนอยากบอก
อืม
อ่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้เพิ่นเคลียร์ธุระทางอื่นน่ะเอ้ามาบัดนี้คือส่งเป็นบ่าวส่ำน้อยแต่บ่มันกำลังสิลอกว่า
บ่มาเล่าเรียกบ่เนาะรู้จักอยู่ยังบ่หยอง
เอาอีหลีตะละพ่อคือน่ะคือส่งหน้าแดงแองอ่องตองแก้มแตกหนาวมาแก้มแตกคือเด็กน้อยแต่ซั่นเด้คือ
โอ้ยไปเสียงไฟเนาะ
ก็คิดฮอดพ่อตา
จะไปว่าสิทุกงวด
อืม
เอาสุดท้ายยังว่าสิทุกงวดอีก
แม่นแม่นแม่น
เนาะ สัมภาษณ์ก่อนนี่บ่
จ้า
ทุกงวดบ่สิห้องแฮงอีกประกาศโลกให้รู้
เออ เออ เออ
ได้แล้วเลข
ค่ะ
เฮ็ดมื้อวัน
อืม
มาเอาอยู่มาจังเปลี่ยนบ่
อืม
อืมมันบ่แม่นเลขผีบอกเลขคำนวณเลขมันบ่มันแปลกไปทุกงวด
อืม อืม
บ่เสียบ่สิบอกไปทุกงวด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 ไปเรื่อย
อืม
บ่เสียบ่เลขมันมาด้วยกันนี่เลยบัดนี้ห่างคักอำนอนตายนี่แหละมึงว่าซั่น
อืม
มัดแล้วไปเริ่มต้นเลข
อันอันนี้แหละอันสำคัญ
อืม
FC นี่จ่อดากเข้ามาแล้ว
แม่นมาด้วยกันเนี่ยมักหลายบ่
แม่นมักหลายปานใด
ไว้วันนี้ไปนอนหั่นก็ล่ะหั่น
อืม
ไปนอนหกเจ็ดตัวไปแล้วมันนอนตายโลด
อืม
ประกาศก่อนก็ได้นะวันนี้ง่ายเลขง่ายปานปกกล้วยกินว่างันยังบ่ยากอยู่เด้
อืม
อืม
รอบปีใหม่
วันนี้เอาง่ายขนาดบอกว่า
รอบปีใหม่โอ้ยเอาเลขยากที่สุดปานนี้ยังดันขึ้นมาจังได
อืม
ดันขึ้นได้โอ้ยเดี๋ยวนี้โอ้ยปอกไปกินดีกว่านะมื้อนี้บักบักจะน้อยขึ้นไปบ่บักเก่าสิงวดคือให้ว่างั้นดอกสิปล่อยเลขปล่อยเลขวัยรุ่นให้น้อยเลขวัยรุ่นสิปล่อยเลขสามจังหวัดบ่ผิดจักเที่ย ว่าบักเกียรติมวนโพดแล้วว่างั้นเอามีเทบัญชา
อืม
วันนี้เอาบักวัยรุ่นขึ้นไปแทน
งวดบางหนึงมิตรใจมันท่าบ่ปู
เอาถามเลยมันบ่
อืม
รุ่นดารารุ่นเก่ารุ่นมิตรเทบัญชารุ่นสรพงษ์
งวดนี้เอาที่ซะคันงวดบางหนึงนี่มิตรใจมันท่างวดนี้เอาเพชรสลามานำซะ
เอาวัยรุ่น บ่สิเอาวัยรุ่นไป
บ่
เอาไว้รุ่นมาซั่น
มักจับจังหวะบ่ผิด
อืม
จับจังหวะไม่พลาดมันว่ามันหลายโพดบักเก่ากึกวันนี้จะเอาวัยรุ่นขึ้นไปบอก
งวดนี้ให้ว่ากินง่ายขนาดบ่งวดนี้
ยังไงไปผมก็สัมผัสกับเขาละมีธรรมชาติยังอยู่แต่ว่าให้เราพักเถอะครับ
อืม
พักเสียละพักเสียละพักเสียละสูตรละสูตรไป เอาสูตรเดียวไปออกก็บ่ได้ต้องพักเสียละสูตรละสูตรเลขมันยี่สิบสูตร
อืม ครับ
ออกสูตรได้ก็ได้นั่นนี่จะเอาสูตรน้อยขึ้นไป
ครับ
สามถึงวันไม่พลาดบ่ล้างบ่ล้างอีก
ครับ
บอกก่อนก็ได้
อืม
แล้วทุกวันบอกง่ายเลยบอกง่ายเด่นตัวอีกก็ได้
อืม
บอกก่อนก็ได้นะฟังเอาอีกซี่อะอยากได้มาเอา แต่ว่าเดี๋ยวนี้มือนี้บ่ทันบอก
ครับ
คือว่ามือบอก มันมีผีบ่ให้บอกอยู่เนี่ย
อืม
แม่นบ่คือว่าเลยมานี่จะได้บนลางมาเอา
ครับ
เรียกผู้นี้มีบุญมีลางเนี่ยบ่บอกแค่บุญอย่างเดียว
ครับ
ให้มันได้สองตัวจังบ่
อืม
แม่นบ่
ครับ
บ่นั้นบนล่างพร้อมได้เลยเรียก
ครับ
เดี๋ยวบอกพ่อตาย
อืม
มันขึ้นกับฝันดี
บ้า
ฝันดีมากมันขึ้น
ฝันว่างใดแน่พ่อ
มันขึ้นฝันว่าเขาเอาเคียงไอ้ไฟฟ้าทอรถเท่าเนี่ยมาตั้งตั้งหน้าบ้านว่าซั่น
เครื่องไฟฟ้า
เสียไฟฟ้าไงบ่ต้องมาใช้ไฟฟ้าหลวงว่าซั่น
อืม อืม
ฝันดีๆ
ครับ
เอามาตั้งไว้แล้ว ไปเบิ่งห้วยเปิดยากแท้ว่าไปเปิดเบิ่งนี่เด้ตัวบอกโหรถไปหมุนเจียงตึมรถ
โอ
ไฟ้ฟ้าหัวกับเมียน
ไฟฟ้าหูอ้อมเฮียน
ออมเมียนเลย
โอ้ งวดสิมาบ่สิใส่ใหญ่ๆ
ไม่รู้ล่ะ
โตเน้นซะบ่ผู้ผู้
จัก
ครับ
เกิดมาบ่เคยฝันมีจักเสีย
ฝันว่าเขาเครื่องทำไฟมาให้
เอาเขียนลงไปบางแง่ไหมทอรถยนต์เนี่ย
สตาร์ทตึมขึ้นเฮียหุงเบิดเฮียน
เป็นสีเหลืองๆเขียนลงไปบาดนี้บ่ฮู้เรื่องมันแรงมันหนีบ่กัน
อืม อืม
เจ้าของเลยลองลองไปเบิ่งว่าโอ้ยบ่ต้องใช้ดอกเขียงไฟฟ้าหลวงว่าซั่น
อืม
ไฟจะบ่มีดับว่าซั่นไปเฮ็ดเมื่อคืน
ในฝันนั่น
บัดนี้ไปเบิ่งบวกบ่แล้วติดเสียงเงิมดังฮูครับที่
โอ้
แปลกบ่ล่ะมีแต่ได้ฝันเมื่อคืน
ครับ
ผู้เมียขึ้นน้อยฝันตัวนั่น
อืม
แตกประหลาดฝันเมื่อคืนบ่เคยฝันเห็นเกียงไฟฟ้าจักเทื่อคนเอามาให้
ครับ
ที่มีเหตุการณ์ไปก่อนร้องที่ไหนก็ไม่รู้
ครับ
ก็เลยว่าเลยยันยันตุนิมิตตังอมังคลัญจาโยจมานาโปมันฝันลายแล้วไปท้องอันนี้ก็เลยชอบฝัน
ครับ
กันฝันลายเขาลองเงินทุนนี่
โอ้คันฝันร้ายให้เฮายอทองยันทุนบ่พ่อ
ตอนนี้ทุนมันอืมตอนนี้ทุนมันก็ชอบฝันลายหรอก
ครับ
อืมแปลกคือดิ
ว่าเพิ่นงวดสิมานี่มั่นใจปานใดพอความมั่นใจ
แล้วจะหมูน้ำมาตามเรื่อง
ครับ
ว่า500,000 600,000ก็ว่าไปหรอก
ครับ
ล้าน600,000ล้านก็ว่า700,000ล้านก็ว่าไปหรอก
อืม
ถือกี่ดีเด้
ถูกนั่นล่ะเนาะงวดบางนึงก็ยังถูกนี่งวดนี้เอาถูกอีกคันมันได้เข้ามันเข้าต่อกันแล้วนี่เลยเลขว่า
ถือเนาะ เขาเขาตัวทุกงวดแต่ว่าเขาจับคู่บ่ถือซื่อ
แม่นแม่นเฮาเฮาจับ
สังเกตเบิ่งโลดลักนี่
เฮาจับชนเลขบ่ถูกซื่อๆเนาะ
ลักนี่นี่ถือทุกงวด
ครับ
แต่นางสังเกตเด้ว่าซั่นกูไปบ่เสียศูนย์ปานนี้ตัว
ครับ
บ่เคยล้มบ่เสียนะบอกมา
ครับ
เมื่อที่มากันบ่บอกจะจึ๊บนี่
ครับ
ไม่รู้เรื่องว่าตัวไหนสิมาดอกแม่นบ่
แม่นเลขตั้งร้อยตัวนั้นสิไปรู้จักบ่คันพ่อบ่บอก
เรื่อง เอ้าก็บ่บอกแล้วจ้างก็บ่ซื้อถือ
อืม
นะ
คันคันบ่เฮ็ดให้มันน้อยลงเฮ็ดจั่งใดสิไปซื้อถูกแม่นซื้อถูกก็ขาดทุน
โอ้ยก็สามสี่คู่ดอกซื้อเอาแหน่ห้าหกคู่ดอก
อืม
เนาะก็บ่หลายเด้ล่ะเนาะ
ครับ แม่น
พอซื้อบ่
พอซื้อแม่นซื้อถูกก็ขาดทุนคันในกรณีที่ไอ้เลขเป็นร้อยเนาะ
โอ้ยแล้วซ่าแล้ว
ตัดให้มันเหลือหน่อยเท่าใดแฮ่งดีความหมายน่ะ
ก็น้อยปานนั้นล่ะคันให้น้อยตัวคู่เดียวมันสิถือข้างล่างก็ได้ถือที่บนก็ได้
ครับ ครับ
เรียกสี่ห้าคู่อยู่บนล่างก็บ่เอาบ่เนาะ
ครับ
โอ้ยอีหลีเด้
แม่นตัวพ่อ
คือสิตัวเดียว
ตัวเดียวมันมันน้อยโพดคาเทียมันพลาด
โอ้ยนักมวยตีก็บ่ม่วนบึดหมัดเดียวดอก
เออ
ตั้งหลายหมัด
เออ
แม่นบ่
เออแม่นตัว
มวยตีกัน
ตีบาดเดียวบ่ล้มตุ้มแล้วดอกเนาะ
ตั้งศอกทั้งเข้าทั้งศอกหลังปานนี้มันต้องตาย
เออ
แม่นบ่เปรียบบ่มา
แม่นตัว ครับ
ไปที่ไปตีมันเดียวกันตาย
แม่นก็ต้องซกหลายหมัดแหน่จักหน่อยก่อนสิได้คะแนนน่ะเนาะ
ว่ากันศอกแม่นอยู่ศอกเขาตีมันเดียวกันตายดอก
ครับ
มันนี่ก็บ่ได้มัดกันไปหรอกเนาะเลขคือกันแต่มัดมันคักหลาย
ครับ ครับ
บอกเถอะว่าไม่มาด้วยกันก็พอใจแล้วล่ะ
อืม
คือจะว่าจังได
ครับ
พี่น้องเนาะ
ครับ
เมื่อวานก็มาหลายหมู่ที่เขาหมดว่าผมมียาวก็มีมาหาจักไผ
อืม ผม ผมยาวผมสั้นก็มี
มาหา
อืม
ต้องหลายหมู่จังน้อยเขาบอก
กินข้าวเที่ยงไปแล้วพ่อ
อืม
กินแล้ว
บ่
กินกับใบบักขาม
อืม
ใบมะขามปัดโธ่
เว้า เว้าแต่แซ่บ
มันคักอยู่ดิ อืมกินข้าวใบมะขามก็คักแต่ว่ามะขามจะมะขามส้มนี่ให้กินกับมะขามหวานนี่
ประมาณอยู่
แล้ว
มีคนซื้อให้ละ
เออเออ
โอ้ยอร่อยเด้อนี่
อร่อยเด้อ
อันกินข้าวใบมะขามนี่ให้กินกับมะขามหวาน
เอ้ยโอ้สิล่ะกินข้าวใบบักขามกินตำบักม่วงขี้แตกปูดง่าย
เออ
บ่ต้องไปกินยาทายาก
ครับแม่นอยู่
ต่อไปม่วงล่ะมันกินโลดมื้อบ่อยากจนมันสิใหญ่นี่
อืม ครับผม
มันกินโลดบ่แพงดอก
สิปล่อยทั้งช่อง YouTube มื้อใดก็พอมื้อใด
โอ้ย
ครับจับกัดมือมาไป
ปล่อยแล้วพู้นแหล้วใกล้มื้อพู้นล่ะ
จ่อมือออกเนาะพอเนาะเออ
คันปล่อยเดี๋ยวนี้มันสิไปฆ่ากัน
มันสิไปยุ่งยากหลาย
อืม
ครับ
ไปเบิ่งใน YouTube บางหม้องว่าอิหยังก็เลขเด็ดโอ้ย50,000บาท
เออ
มันเอา
อืม
ซองหนึ่งก็โพดแล้ว
อืม
50,000พะนะเอาของเขาเด็ดว่าซั่นบ่ได้เกี่ยงปานใดมันก็หลอกเงินคนเอี้ยน่ะ
เออ
อืม
เราไปเบิ่งในอิหยังก็อยู่โทรศัพท์นี่ล่ะ
อืม
โอ้โหดมาก
อืม
แต่ของเขาซองละ50,000โอ้ยผู้มีเงิน50,000จะได้ซื้อเลขถูก
เออ
เนาะเฮ็ดบาปเขาโพดบ่เอาอันนี้เราแต่สิให้เรา
ครับ
แล้วแต่ศรัทธาเพิ่นมีความเมตตา
ครับผมแล้วแต่สิให้ค่านูกค่ามันค่าน้ำร้อนน้ำชากันนั่นก็บ่ว่ากัน
อืม ชั่วสิได้อยากมาชั่วสิไปเขียนเนาะหมู่ผู้จู้อยู่
ครับ
นี่เจ้าจันตาลายบัดนี้
ครับผม
นี่เดียว
ใครอยู่ดอกพอตาดีอยู่
ก็บ่ดีปานใดดอก
ครับ
บางเที่ยก็วินอยู่บ่บอกคนซื่อ
สองสามมื้อมื้อนี้อากาศเย็นลงโอ้ยเป็นตาหน่ายมา
เนี่ยแต่ว่าดังไฟผิงเหรอ
ครับ
รู้จักตัวคนหนาว
ครับ
ทนหนาวตายก็จำกันเลยบ่
<laughs>
นุ่งเสื้อก็หลายโตอยู่พุ่น
ครับนุ
แต่ปานนี้ยังหนาวอยู่เลย
ครับ โอ้ยหนาวอยู่อากาศมันเย็นลงพอ
ว่ามื้อก่อนหนาวหลายบ่อาบน้ำนอนซักแห้งแต่ว่าอาบซุมื้อล่ะแต่นอนอาบแล้วบางมื้อก็ให้ยายสวดมนต์อาบเราอาบน้ำเราสวดมนต์อาบบ่ได้ดอกเพราะว่าเราสวดมนต์อาบมื้อหนึ่งไปอาบน้ำร้อนโอ๊ยออกร้อนหมดโต
ครับ ครับ
ผิวแห้ง
ครับ
อาบน้ำเย็นผิวบ่แห้งเด้อ
ครับ
สังเกตเจ้าของเด้อ
ครับ
คันอาบน้ำร้อนนี่ผิวจะแห้ง
อืม
ถ้าอาบน้ำเย็นนี่ผิวบ่แห้ง
ครับ
บ่แห้งผิวชุ่มชื้นจะไปอาบน้ำร้อนอาบน้ำร้อนต้องหาใบเป้าใบเปิ้ใส่หาใบเป็นมันมันจึงสิบ่ผิวแห้ง
ครับ
ตามสังเกตเด้ผู้อื่นจักสิเป็นบ่เป็น หัวนี่สาซุมื้อบ่มีดอกขี้ไคหัวขี้ไคหัวนอนนำหมู่นี่ไปบายเบิ่งบ่เอาแห้งขี้เอาอยู่
ครับ
เห็นว่าโอ้ยบ่สกปรกเด้อ
ครับ
เพิ่น แต่ว่าบ่เป็นโรคไฟ
เอา ครับก็ให้ว่าสรุปอ่างวดนี้ยังบ่ทันได้ตัวเลขเนาะพอเนาะแต่ว่า
ได้แล้วบ่บอกซ้ำบ่ทันบอก
โอ้เลขได้แล้วแต่ว่ายังบ่ทันบอกเนาะก็สิจ้อมือจ้อเว้นก็สิบอก
ได้แล้ว ยังบอก ได้แล้ว
เนาะพอเนาะเออเอาครับ
ไปกองมาได้แล้วล่ะ
ครับผม
อย่าบอกเขาตายแล้วล่ะ
ครับผม
ปากสิแม่นว่าอยู่นี่
เออเออเอาจันละรบกวนที่พาซ้ำนี่ล่ะจันละคลิปนี้นะเนาะครับขอบคุณมากหลายๆครับ